สำหรับวีดีโอในตอนนี้จะมาดูวิธีการใช้ Ink tool ใน GIMP กัน เครื่องมือนี้จะช่วยให้คุณระบายสีด้วยเอฟเฟกต์ซึ่งมักจะเน้นในการประดิษฐ์ตัวอักษร และเมื่อคุณเรียกใช้เครื่องมือนี้ที่ส่วนของตัวเลือกเครื่องมือ ก็จะมีรูปทรงพื้นฐาน สาม แบบให้เลือกได้แก่ Circle วงกลม Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส และ Diamond หรือเหลี่ยมเพชร และสำหรับแต่ละรูปทรง ก็สามารถที่จะคลิกและลากรูปทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ด้านในนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนมุมและอัตราส่วนภาพได้ ส่วนถ้าวางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ไว้ตรงกลาง ก็จะทำให้แปรงนั้นมีทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมอย่างได้สัดส่วนที่เหมาะสม โดยการลากสี่เหลี่ยมเล็กนี้ไปที่ขอบ ดูหัวแปรงมีรูปทรงราบเรียบยิ่งขึ้น และถ้าลากไปรอบๆจุดศูนย์กลางก็จะเป็นการกำหนดมุม และเมื่อคุณเปลี่ยนไปใช้รูปทรงอื่น มุมและอัตราส่วนภาพก็จะยังคงเท่าเดิม นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกในส่วนของการตั้งค่าโหมดและความทึบแสง และยังมีตัวเลือกที่สามารถใช้ในการปรับให้เรียบกับส่วนของสโตรกซึ่งจะช่วยให้มีเส้นโค้งที่ดีขึ้น ผมจะตั้งค่า Quality ไว้ที่ ห้าสิบ และ Weight ห้าร้อย และก็ยังสามารถตั้งค่าการปรับขนาดและมุมของหัวแปรงได้อีกด้วย ผมจะกำหนดขนาดของผมเป็น ยี่สิบห้า นอกจากนี้ยังมีการควบคุมเพิ่มเติมสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆที่ต้องการใช้เมาส์ปากกาแทนเมาส์ ก็สามารถใช้ตัวเลือกที่อยู่ในส่วนของ Sensitivity เพื่อปรับขนาดการเอียงและความเร็วได้อีกด้วยตอนนี้ผมจะแสดงการวาดด้วยเครื่องมือ Ink tool กันสัก สองสาม เส้นตรงนี้ โดยผมจะวาดเส้นตรงอย่างสมบูรณ์ ขั้นแรกให้คลิกเมาส์ลงไปบนภาพ จากนั้นปล่อยเมาส์แล้วเลื่อนเมาส์ยังส่วนต่อไปที่ต้องการ แล้วกดแป้นชิปค้างไว้ก็จะเห็นว่ามีเส้นทิศทางแสดงขึ้นมา ต่อไปให้กดอีกหนึ่งปุ่มค้างไว้เพื่อบังคับการวาดเส้นตรงอย่างสมบูรณ์ นั่นคือปุ่ม Command บน Mac หรือ Control บน Windows ต่อไปก็เพียงคลิกลงไปยังปลายทางที่ต้องการ และนั่นคือการวาดเส้นแรกของผม ผมจะทำต่อไปในลักษณะเดียวกันโดยกด Shift และ Command หรือ Control แล้ววาดต่อไป และนี่ก็คือเส้นต่างๆที่ได้ ซึ่งก็จะเห็นว่าสามารถที่จะนำมาใช้ในลักษณะของหัวปากกา เพื่อประดิษฐ์ตัวอักษรด้วยเครื่องมือ Ink tool